เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบีเทปมรณะ,ะชั่วนี่ล่นชั่วนี่รันแหละชีวิตนี้ลันนะ <c oughs> <c oughs> มันติดปากจริงๆครับเรียกไม่เคยถูกนะครับเกมนี้ โอเคก็ม okay, mm ีน pues ้องๆหลายคนนะครับหรือเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทักมาถามผมก็อีกแล้วนะก็พี่พูดเรื่องระบบโซต่อสู้หน่อยนะครับไอ้โซต่อสู้เนี่ยมันคืออะไรนี่ครับโซต่อสู้มันคืออันนี้ครับทุกคนนี่ไอ้หน้านี้นะครับว่าพี่มันใช้ยังไงใส่ยังไงอะไรยังไงบ้างพี่ช่วยพูดแบบละเอียดแบบจัดเต็มระบบหน่อยนะครับว่ามันใช้ยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างแล้วแต่ละตัวเนี่ยควรใส่อันไหนบ้างแล้วโซแต่ละอันทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้เนี่ยมา เดี๋ยวผมจะจัดมาแบบละเอียดเนื้อเนื้อเน้นๆไม่มีน้ําเลยนะครับก็แนะนานะครับฟังกันให้จบด้วยนะครับแล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะให้ถึงสัก300ไลค์นะครับเดี๋ยวจะเอาไอ้วิธีจัดทีมยังไงให้โหดเนี่ยมาลงให้ก่อนเลยภายในสัปดาห์นี้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมมีหลายคนถามผมนะครับว่าเติมเกมร้านไหนดีครับพี่ผมแนะนําร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับโอเวอร์ท็นะครับราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับจดทะเบียนบริษัทถูกต้องต ามกฎหมายถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะฮะมาเริ่มที่นี่ก่อนเลยนะครับพูดถึงโซก่อนเลยนะโซแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีโซต่อสู้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ประจำสายของแต่ละตัวอยู่มีโซเสือขาวนะครับมีโซมังกรฟ้าแล้วก็ไอที่เป็นรูปไฟนะเดี๋ยวผมหาก่อนเนี่ยครับแล้วก็โซเต่าดํานะครับอ่าแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นโซหงแดงนะต่อสู้หงแดงนะที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับพวกหงแดงเนี่ยทุกครั้งที่ถูก ทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปนับก็จะฟื้นฟูฟูลี่นะัะหรือค่าความโกรธนะครับเนี่ยแต่ละอันมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับหรือว่าเต่าดำเนี่ยทุกครั้งที่ได้รับการโจมตีเนะี่ยมันก็จะฟื้นฟูค่าความโกรธหรือมังกรฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเปิดฉากมาถึงปุ๊บ มันจะฟื้นฟูความโกรธเลยนะครับอันนี้ดีมากๆนะเหมาะกับพวกลงดันหรือสายอารีนาสาย PVP มากๆนะครับควรจะมีติดไว้สัก2อสตัวนะและยิ่งเป็นตัวที่ทําสถานะได้ดีเนี่ยแล้วบวกความไวของเรามากกว่าฝั่งคู่ต่อสู้เราด้วยนะครับจะทําให้เราเนี่ยเปิดได้ก่อนอย่างเช่นโทชิโร่นะครับมันมีสตันเนี่ยโอกาสสตันเนี่ยถ้าสตันติดนะถือว่าค่อนข้างได้เปรียบมากๆนะครับแล้วก็โซเสือขาวเมื่อฝ่ายศัตรูตายหรือพวกเราตายหรืออะไรตายก็แล้วแต่เนี่ยมันจะฟื้นฟูค่าความโกรธนะพวกนี้จะเป็น สายพลังหนักจัดจ้านระเบิดภูเขาเผากระท่อมเป็นหลักนะครับก็คือส่วนมากแล้วเนี่ยจะได้ใช้อันติในเทินที่2นะครับอย่างเช่นพวกเคมปะจิเบลคูยะกิจิโกอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเสือขาวทั้งหมดนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอัพเท่าไหร่ถึงจะดีนะถ้าอย่างด่านทั่วไปเนี่ยอัพไว้สักแค่200เนี่ยมันก็อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอย่าง PVP เนี่ยไม่ได้นะครับถ้าจะเน้นชัวร์แบบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องอัพ333นะครับหรืออัพที่4ดาวนะครับถึงจะดีนะของโซมังกรฟ้านะครับก็ประมาณนี้นะครับสําหรับโซต่อสู้พื้นฐานที่ติดตัวมาอยู่แล้วในของแต่ละตัวของแต่ละสายนะครับส่วนวิธีการเลือกโซการเลือกโซเนี่ยการยืนตําแหน่งก็มีผลนะครับนี่อย่างสมมุตินะผมเนี่ย ใส่โซต่อสู้นะครับสมมุติผมใส่โซเพิ่มความแรงนะครับดาเมจให้สกิลแอคแท็กฟูลี่ให้อิจิโกะนะครับแล้วอิจิโกะเนี่ยมายืนหน้าปึ๊บเราต้องเปลี่ยนโซนะครับไม่งั้นอิจิโกะมันจะบางมากและอาจจะโดนตายได้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามายืนหน้าปึ๊บเราต้องหาโซต่อสู้นะครับที่เป็นสายแทงเพิ่มเลือดลดอัตราดาเมจหรือติดบล็อกต่างๆนะครับเอามาใส่ให้เบียคุยานะครับไม่งั้นเนี่ยถึงตัวจะโหดขนาดไหนถ้าโดนเปิดก่อนเพราะเบียคุยาเนี่ยมันไม่ใช่สายแบบพวก ที่เปิดมาปุ๊บได้อันตีก่อนนะครับอย่างเช่นพวกเนี่ยเนี่ยเนี้ยเขาเรียวกว่าอะไรนะโซต่อสู้มังกรฟ้านะครับมันจะได้เปรียบกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าใครเอามายืนหน้าเนี่ยมันต้องใส่เป็นกึ่งแทงมานะครับไม่งั้นมันจะแย่นะตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามตำแหน่งนะครับถ้าสมมุติเนี่ยผมเอาโทชิโร่ไปยืนหลังเนี่ยผมก็เน้นพวกเพิ่มฮิตเพิ่มการสตันของดาเมจของสกิลอันติอะไรก็ว่าไปนะแต่พอ,อามายืนหน้าแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีติดเลือดหรือติด ป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาให้โทชิโร่ด้วยไม่งั้นโทชิโร่ยืนไม่ไหวจริงๆนะบางตัวมันไม่ใช่แทงโดยกําเนิดอย่างเช่นเหมือนพวกลรนีคูหรือโยรุอิจินะฮะพวกนี้ไม่ต้องใส่อะไรมันก็แทงได้นะครับอ่ะพอเรารู้นะครับวิธีการใส่โซตามตําแหน่งแล้วเนี่ยอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนดีกว่าว่าตัวไหนมันเหมาะกับ อะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละตัวใส่อะไรยังไงบ้างเข้ามาที่กาชาปองครับนี่แล้วมาที่รายละเอียดนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอกหมดเลยนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่เท่าไหร่กี่โซ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองโซ่เป็นหลักประมาณนี้นะอาจจะมีสิบสามถึงสิบสี่โซ่นะครับแล้วมันก็จะมีโซ่บางประเภทนะที่เหมาะกับใส่ได้ทุกสายหรือหรือบางเฉพาะสายนะครับนี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเนี่ยทุกสายเนี่ยมันก็คือเนี่ยครับอย่างเนี่ยภายในเซเลเทฝึกฝนอะไรพวกนี้นะครับที่มันจะมีผลแค่ ภายในที่เราลงเซเลเทนะครับแล้วก็ใส่มม่วม่เผื่อให้เพื่อนนะครับบวกค่าสถานะถ้าเกิดโซต่อสู้เราเหลือนะแนะนําไม่ต้องไปย่อยทิ้งหรือไปทําอะไรนะเอามาใส่ตัวที่มันว่างๆก่อนหรือตัวสํารองเรานะครับมันช่วยเพิ่มดาเมจทีมได้ดีมากๆนะผมลองแล้วนะครับยิ่งมันเป็นสีฟ้าสีม่วงเนี่ยยิ่งเพิ่มหลายร้อยนะครับแล้วก็พาสซีฟเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหมแต่ละอันเนี่ยมันจะมีนะครับที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนรูปเท้าหรือสายทัชซ่าหรือบางอันเป็นรูปสายเด็บนะครับซึ่งอันพวกนี้เนี่ยถ้าเราใส่ให้ตรงสายนนีมมัักก็็จจะะด วกได้เยอะขึ้นนะครับหรือบางอันมันไม่มีรูปสายนะครับก็แสดงว่าใส่ได้หมดนะอย่างเช่นเคมเปอรจีเนี่ยผมก็เน้นนะครับเพิ่มแม็กแท็กแล้วก็ทําให้ดาเมจนะครับอันตีเนี่ยเพิ่มขึ้น <c oughs> หรือ เบคุยะนี่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนะครับก็เปลี่ยนแอคแท็กทิ้งไปนะครับเปลี่ยนคีปแอคแท็กทิ้งไปก็เอามาใส่เป็นดาเมจเลือดไหลแทนนะครับเพราะว่าสกิลเบคุยะเนี่ยมันมีเลือดไหลอยู่แล้วก็อาจจะเพิ่มได้นะครับแต่จริงๆหลักๆแล้วเนี่ยควรใส่เป็นพวกคีนะมันจะยิ่งทําให้ติดคีได้ง่ายขึ้นแล้วมันโจมตีไหลตัวนะถ้าติดคีขึ้นมาเนี่ยหูลองบ้านแตกครับบอกเลยยังโยรุอิจิกับ มายูริเนี่ยเนี่ยครับก็เน้นเป็นพวกเพิ่มเอนะครับแล้วก็ดาเมจที่ได้รับเนี่ยลดลงนะครับทำให้มันยืนแทงได้นานขึ้นอ่ะ ต่อไปไปดูที่รายละเอียดของโซต่อสู้ตะลานดีกว่าอันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถไปปรับเปลี่ยนใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับอย่างโซต่อสู้ถึงตาแรกนะครับเป็นเพิ่มแอคแท็กและทําให้ดาเมจฟูลี่แอคแท็กของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นอันนี้เนี่ยก็เน้นเป็นพวกดาเมจอันตีนะครับที่หนักๆแรงๆสายโจมตีนะครับอย่างเช่นเคมป์จิเบียวคูยะอะไรก็ว่าไปงินนะครับอะไรพวกนี้ที่มันตีอันตีแรงๆนะครับก็ใส่ไปเลยซันเงกสื่ออะไรพวกนี้นะครับส่วนต่อไปโซต่อสู้แก้แค้นนะครับอันนี้เพิ่ม ิ่ม HP ให้ตัวเองเมื่อเริ่มการต่อสู้เพิ่มอัตราสะท้อนดาเมจอันนี้เนี่ยก็เหมาะกับพวกเทสไซหรือพวกสายแทงจ๋าเลยนะครับที่เน้นเลือดเน้นความอึดโดยเฉพาะไปยืนเฉยๆนะครับเป็นกระสอบทรายให้เขาตีนะครับแล้วก็สะท้อนดาเมจกลับไปนะครับอย่างเช่นพวกเทสไซโยรุอิจิอะไรพวกนี้นะครับที่แบบเกิดมาเพื่อเป็นแทงอ่ะเกิดมาเพื่อเป็นกระสอบทรายโดยกาเนิดนะครับอันต่อไปโซต่อสู้ทําร้ายนะครับโซต่อสู้ทําร้ายเนี่ยเพิ่มแอคแท็กและอัตราคิ้อันนี้เนี่ยเหมาะกับอะไรก็เหมาะกับพวกเน้น จมตีหมู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นตีเดี่ยวก็ได้แหละแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะน้อยนะครับแต่ถ้าติดคีขึ้นมาเนอย่างเช่นพวกซุยฟงโุคิตาเกะยินเบคุยะเคมปจีอิจิโกะอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยล้วนแต่เป็นดาเมจมหาศาลทำลายล้างทั้งนั้นนะครับโซต่อสู้จิตใจเพิ่มเดฟอัตราบล็อกอันนี้ก็เหมือนกันครับแต้มลดอัตราดาเมจ พวกเนี่ยมันก็มีอยู่แค่3สายเท่านั้นนะครับสายตีเดียวตีมูดาเมจหลักๆเลยพวกนี้แล้วก็สายแทงและอีกสายนึงก็พวกสายซัพพอร์ตหรือสายสถานะต่างๆที่เป็นพวก มันงงกลหลาหนสตันแช่แข็งอะไรพวกนะั้นะครับก็มีอยู่สาสายหลักๆก,ก,ก็เน้นเอานะครับเนี่ยเพิ่มเดฟอัตราบล็อกก็ใส่เป็นพวกสายแทงหรือสายยืนหน้าก็ได้นะครับใส่ได้หมดโซต่อสู้คีก็จะเหมือนโซต่อสู้ทำลายเลยนะครับแต่ว่านี้เนี่ยมันจะเพิ่มคีได้ดีกว่านะแล้วก็เน้นนะครับพวกอุคิทาเกะอะไรพวกนั้นนะครับที่แบบโอ้โหถ้าตตดคีมาทีนึงนี่บอกเลยครับมันสามารถแช้นติได้หลายรอบมากๆนะครับแล้วก็ โซต่อสู้กระหารเพิ่มเ็มอัตราบล็อกอันนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนเดิมใส่พวกแทงพวกอะไรก็ได้ที่ยืนหน้านะครับเพิ่มแอคแทกและเดฟแล้วก็ฮิตเอฟเฟกนะครับโซต่อสู้ทองหักนะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเน้นเป็นพวกสายสถานนะเอฟเฟกเป็นหลักนะครับอย่างเช่นอะไรพวกลังงีครูครับที่มีโกรโหนมีสตันมีใบมีอะไรพวกนี้นะครับหรือโทชิโร หรือมายูรีนะครับที่มีสกิลติดพิษอะไรพวกนั้นนะครับมันก็ยิ่งทําให้การติดสถานะเนี่ยง่ายขึ้นนะครับนี่แนะนําเลยนะพวกสายสถานะควรใส่เป็นโซต่อสู้หักทองหักนะฮะแล้วแถมยังเพิ่มแอคแท็กแล้วก็เพิ่มเด็บให้ด้วยนะก็ยังสามารถเอามายืนหน้าอีกได้ด้วยนะครับแล้วก็โซต่อสู้มือปื้นเลือดอันนี้เนี่ยก็เหมาะกับพวกสายสถานะที่มีเลือดไหลเป็นหลักนะครับมันก็ยิ่งทวีคูณนะครับให้มันเยอะขึ้นดามเมจหนักขึ้นนะครับโซต่อสู้ระแวงอันนี้ก็เพิ่ม HP นะผมชอบอันนี้ เลยนะโซต่อสู้ะแวงนมันเพิ่มเอปค่อนข้างเยอะนะใส่พวกมายูรี่อะไรพวกนี้เนี่ยที่มันมี เลือดเยอะๆนะครับแล้วก็มีเหมือนพอจะตายปุ๊บเด้งเลือดขึ้นมานะครับมันก็ทําให้ยืนได้นานขึ้นดาเมจที่ได้รับลดลง5.4%ด้วยนะครับแล้วก็โซต่อสู้มองกระจ่างอันนี้เนี่ยก็จะดีมันเหมาะกับพวกสายจอ่อเกาะนะอย่างเช่นพวกคิมป์จีเลยพวกนี้ที่ตีหนักๆนะครับเอาาเน้นแบบตีหนักๆตีให้ร้องไห้กระงมไปเลยนะครับอย่างสมมุติเนี่ยมีแต้มเดฟนะครับหรือค่าป้องกัน1,000พเนี่ยเราตีไป1,000พเหมือนกันนะครับติดที่1,000ท่ากันเท่ากับศูนย์นะครับแต่ โลนะครับหรือมองข้ามป้องกัน60%แล้วเนี่ยเราตีไป1,000เท่าเดิมนะครับเกาะก็อยู่ที่1,000เท่าเดิมนะแต่รอบนี้เนี่ยเราจะตีเข้าที่400นะมันก็จะหักลบกับ60%ก็คือ600นะครับเท่ากับเราจะตีเข้า400อันนี้ก็ดีมากๆนะครับแล้วก็อันสุดท้ายอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันลองสุดท้ายนะครับเพิ่ม h p แฮกแทกนะครับแล้วก็เดฟแล้วก็ผลฮิวนะครับอันนี้ก็เหมาะกับพวกสายฮิวโดยตรงเลยนะครับอย่างเช่นอิโนโอเออุโนฮานะอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปใส่กันได้นะโดยอนาคตก็น่าจะมีพวกตัวฮิวที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับนี่แล้วก็สุดท้ายนะครับต่อสู้ล่างเศษเสี้ยวอันนี้เนี่ย เพิ่มแอคแท็นะครับแล้วก็หลังจากสร้างดามเมจแล้วมีโอกาส15%ทําให้ดามเมจที่เป้าหมายได้รับเพิ่มขึ้น15%อันนี้ก็เน้นพวกดามเมจเป็นหลักเหมือนกันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็สามารถไปลองปรับเปลี่ยนใส่ดูกันได้นะตามที่ผมยกตัวอย่างนะครับหรือว่านอกเหนือจากนี้ก็ดูเอาว่าสกิลมันคล้ายๆหรืออยู่ในหมวดแนวไหนนะครับก็สามารถไปลองจัดกันได้นะฮะส่วน ที่ผมแนะนํานะที่ว่าผมที่ผมในส่วนตัวที่ผมคิดนะว่ามันดีจริงๆนะในโซต่อสู้นะก็พวกนี่ครับโซต่อสู้ถลึงตานะมันเพิ่ม อันตรีนะครับดาเมจแรงขึ้นนะครับแล้วก็ต่อสู้ระแวงนะครับเพิ่มอัตราดาเมจลดลงเพิ่ม HP นะครับแล้วก็ทองหักนะครับนี่เพิ่มฮิตเพิ่มอะไรนะก็ถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมสมอันนี้นะครับแต่จริงๆมันใส่ได้หมดเหมือนกันแหละขอแค่เป็นสีทองมันโหดหมดแหละโอเคสําหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดซับสไครต์และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้น่าจะพูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปค่อนข้างยาวนะครับโอเคสําหรับวันนีน้สวัสดีครับ<อ>